โอ้ ก่ำลังงาม
นี่ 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 เอาสองกั๋น นี่ สองกั๋น นี่ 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 นี่
โอ้ อันนี้ก็งาม
โอ้ สีมันเข้าท่ากั๋น สีเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวนี้ นี่
สาวๆ ทำอะไรกันจ๊ะ
โอ้ เนี่ย เนี่ย
เก็บเนี่ย
ดอก
อ๋อ โอ้ งาม
แหนม ไอ้เปิ้นฮ้องว่าดอกอัญชันมะนาวอะ
เออ เหมาะ
เป๋นสมุนไพร
บ่าเดี่ยวเปิ้นหื้อกิ๋นอย่างเป๋นสมุนไพร เนี่ย เออ สูมาก็ดีอะ
เนี่ย
อันก็จ้วยกุ้งเก็บนี่ก็มา
อ๋อ ได้
เก็บแล้วเอาไปตากกำเด้อ
เอาหมดได้เลยก่อ
หมดเนี่ยค่ะ
อ๋อ ได้ ได้
เนี่ย เอาตั๋วงามๆ งามๆ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เก็บแล้วเอาไปตาก
เออ เก็บแล้วเอาไปตากหื้อกำ ข้าจะไปส่งอี่แม่ก่อน
โอ้ แม่เป๋นหยังไงหมอ
หมอนัดหมอ
อ๋อ เออ เออ
ไปต๋ามนัดนะก่ะ เออ เออ เออ
บ่ต้องห่วง ได้จัดก๋านหื้อ
เออ เก็บห้ากันน่ะ น่ะ น่ะ น่ะ
เก็บแล้วลวดเอาไปตาก
โอ้ บ้านอย่างเงียบเสียบ โอ้ย อิด โอ้ย สู ก็มันมีไหนประตู๋บ้านก็ปิด โห สู สู โอ้ ยายน่ะไปไหนก็บ่บอก โอ้ เต้
ฮัลโหล
เออ สู
ฮัลโหล
เออ ได้ยินก่อเนี่ย
ได้ยิน
แล้วมีไหนบ่าเดี่ยวนี้
อ๋อ ต๋อนนี้อยู่สบปราบละ สบปราบลำปางนี่ละ
โอ้ ไปหยังสบปราบ
โอ้ ก็สูบอกหื้อข้าจ้วยกุ้งเก็บดอกตะกี้อะ เก็บดอกแล้วหื้อเอาไปตากนะเนี่ย ข้าเขาก็จะไปตากนะก่ะ
ฮะ ดอกเอาไปตาก
เออ
โอ้ ข้าบอกหื้อสูเก็บดอกเอาไปตาก บ่ใจ้ว่าหื้อเอาไปตากตี้ปู๊นนะ
ตากแล้วรู้เนี่ย ตากเนี่ย จะถึง เดี๋ยวสักกำก็ถึงแล้วเนี่ย ตากอะ
สู เข้าใจ๋อย่างใยบ่าเดี่ยวนี้
ก็ไปตากเอ้
เออ เฮ้ย อู้ง่ายฟังยากหำละ ข้าหมายถึงว่า ดอกตี้เก็บ โอ้ ไปหาต๋ายอย่างปู๊นนะ เปิ้นว่าหื้อเก็บดอกจ้วยกั๋น แล้วก็เก็บเสร็จแล้วน่ะ เอาไปตาก หมายถึงเอามาตาก ตากตี้บ้านเนี่ย ตากแดดอะ บ่ใจ้ว่าไปจังหวัดตาก
โอ้ ตากแดดสูก็ยังบ่บอก กุ้ง กุ้ง เป๋นว่าเอาไปตากแดด บ่ใจ้ไปตาก
เออ
โอ้ แล้วจะได้ดีฮะกุ้ง
มันตึง
เออ สู สู ไหนๆ ก็ไหนๆ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้ว เดี๋ยวข้าเขาจะแวะนอนกับรีสอร์ทนี่กั๋นเด้อ เดี๋ยววันพูกก็ปิ๊กบ้านเด้อ
อ๋อ มานอนหาต๋ายอย่างรีสอร์ท ปู่ขวัญ ปู่ขวัญ โหล โหล ปู่ขวัญ เออ ถือโอกาสเนาะมึงเนาะ เปิ้นบอกว่าเอาดอกตากต๋ามบ้านนี่ ตากแดด ตากแดด ไปหาต๋ายอย่างปู๊น ตากปู๊นก็หาต๋ายอย่าง ปู่ขวัญ โทรหาก็ เออ ขอมันปิ๊กมาก่อนเต๊อะ กูจะเอาหัวแตกสักกะหมอ เฮ้ยแน่ เนาะ